ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ แฟนผีใจชื้น อดีตกุนซือนิสเปิดวิธีบริหารทีม เอส เจ อาร์ อาเดียนอูเซีย อดีตกุนซือนิสพูดถึงวิธีการทำงานของเซอร์จิม แรตคลิฟฟ์โดยเชื่อว่าจะสร้าง Impact เชิงบวกให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้อย่างแน่นอน เป็นที่คาดการณ์ว่าการลงทุนเข้าซื้อหุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในทีมปีศาจแดง ซึ่งมีมูลค่าเท่ากับ หนึ่งพันสามร้อย ล้านปอนด์ของแรตคลิฟฟ์จะได้รับการยืนยันในสัปดาห์หน้า อย่างไรก็ตามอาจจะต้องใช้เวลาอีก สอง เดือนก่อนที่การลงทุนครั้งนี้จะได้รับการอนุมัติจากพรีเมียร์ลีก อูเซียที่เคยทำงานกับแรตคลิฟฟ์ที่สโมสรนีสซึ่งมีเจ้าของเป็นกลุ่มอินออสเล่าให้เดอะมิเรอร์ฟังถึงแนวทางการทำงานของมหาเศรษฐีชาวอังกฤษ ความแตกต่างครั้งใหญ่นับตั้งแต่อินออสเข้าเทคโอเวอร์คือสโมสรไม่มีปัญหาเรื่องการเงินอีกต่อไป ครั้งแรกที่ผมอยู่ที่นั่นมันมีปัญหาใหญ่เรื่องการเงิน แต่เมื่ออินออสเข้ามาถึงปัญหาดังกล่าวก็จะหมดไป ผมได้พบกับจิมเป็นบางครั้ง แต่เขามาเยี่ยมชมการฝึกซ้อมแค่ หนึ่งถึงสอง ครั้งเองไม่ได้มากกว่านั้น พวกเราไม่เคยสัมผัสถึงความกดดันจากจิม เพราะในช่วงเวลานั้นผมมักจะได้พบกับบ๊อบน้องชายของเขาเป็นส่วนใหญ่ รวมๆแล้วผมได้เจอกับจิมแค่ สามถึงสี่ ครั้ง สิ่งที่ชัดเจนคือบอสใหญ่ของทีมชุดใหญ่ในช่วงสถานการณ์นั้นคือยูเลียนฟูนิเย่ผู้อำนวยการฟุตบอลของพวกเรา หลังจากที่ผมอำลาทีมอินออสเริ่มใช้เงินเสริมทัพเพิ่มมากขึ้น พวกเขาทุ่มเงินในตลาดราวๆ หกสิบ ล้านยูโร ก่อนหน้านั้นสโมสรไม่ได้รับอนุญาตให้ใช้เงินเสริมทัพเกินกว่า ห้า ล้าน หลังจากนั้นนิสเริ่มมีพลังในการใช้เงินซื้อนักเตะได้ถึง สิบห้า ล้านยูโร เพราะว่ามีเงินลงทุนของอินออสอยู่ตรงนั้น มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการช่วย save สถานการณ์ของพวกเรา การตกชั้นจะเป็นหายนะกับสโมสร บางทีอินออสอาจจะถอนตัวออกไป เรียนตามตรงว่าผมไม่ทราบเลย ผมรู้สึกภูมิใจมากที่พวกเราฝ่าฟันสถานการณ์ดังกล่าว ร่วมกับนักเตะ ทีมงาน และท่านประธาน เพราะมันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมากจริงๆ อินออสเข้าลงทุนในสวิตเซอร์แลนด์กับโลซาน และพวกเขายังมุ่งมั่นกับการลงทุนในสโมสร พวกเขาเป็นนักธุรกิจ แต่เหนือไปกว่านั้นคือพวกเขาส่งตัวแทนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งรู้ไส้รู้พุงในตัวสโมสร ผมคิดว่ามันจะเป็นแบบเดียวกันกับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหมือนกับที่นิส พวกเขาต้องการสร้างจักรวาลเหมือนกับเรดบูลหรือไม่ก็ซิตี้ฟุตบอลกรุ๊ป จิมเป็นนักธุรกิจแต่ผมคิดและผมรู้ว่าเขาก็รักแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วย ลุยส์ ซาฮาอดีตดาวยิงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรู้สึกว่าราสมุส ฮอยลุนยังสามารถเค้นผลงานที่ดีกว่านี้ออกมาแสดงได้ กองหน้าทีมชาติเดนมาร์กย้ายจากอาตาลันตามาค้าแข้งให้กับปีศาจแดง โดยปัจจุบันเขายังไม่สามารถใส่สกอร์ในเวทีพรีเมียร์ลีกได้เลย ซาฮาแสดงความคิดเห็นถึงฮอยลุนว่าเขาต้องทำผลงานให้มากกว่านี้ เพราะว่านี่คือธรรมชาติในตำแหน่งการเล่นของเขา คุณสามารถเค้นผลงานที่ดีกว่านี้ออกมาได้เสมอ คุณจำเป็นต้องหาวิธีแก้ปัญหาด้วยตัวเอง เพราะมันไม่เกี่ยวกับเรื่องของนักเตะคนอื่น เรื่องทั้งหมดมันไม่ใช่ว่าราสมุสจะได้รับการปั้นที่ดี เพราะเขาก็ต้องทำให้กองหลังเจองานยากด้วย เขาต้องไล่บอลและแสดงความนิ่งในตำแหน่งของเขา ตอนนี้สโมสรมีตัวรุกหลายคนที่กำลังมีปัญหา ซึ่งคงมีบางอย่างที่ผิดพลาดไปเกี่ยวกับแท็กติกที่ถูกใช้งาน ทักษะและพลังของราสมุสตัวคนเดียวคงจะไม่พอ เพราะว่าเขาไม่ใช่แฮร์รี่เคน เขาจำเป็นต้องได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมทีมมากกว่านี้ เออร์ลิง ฮาแลนด์ยกให้คริสเตียโน โรนัลโดเป็นแรงบันดาลใจหลักของเขา และอธิบายว่าเขามักดูซูเปอร์สตาร์โปรตุเกสตลอดเวลาในช่วงที่เขากำลังพัฒนาในฐานะนักฟุตบอล ดาวเตะทีมชาตินอร์เวย์ยังคงเดินหน้าทำผลงานอย่างยอดเยี่ยมกับแมนซิตี้ในฤดูกาลนี้ โดยทำไป สิบเจ็ด ประตูจาก สิบแปด เกมในทุกรายการให้กับเป๊ป กวาร์ดิโอลา เช่นเดียวกับหลายๆคนในวัยเดียวกันกับเขาฮาแลนด์ที่อายุ ยี่สิบสาม ปี เติบโตมาในยุคทองของโรนัลโดและลิโอเนล เมสซี่ และอธิบายว่ากองหน้าอัลนาเซอร์ในปัจจุบันคือคนที่เขาเรียนรู้มากที่สุด ฮาแลนด์เติบโตมาตามเส้นทางสู่การเป็นสตาร์คล้ายกับโรนัลโด โดยฝึกทักษะการจบสกอร์ทั้งสองเท้า และมีความอันตรายจากลูกโหม่งในกรอบเขตโทษ อัตราส่วนของฮาแลนด์ในการทำประตูจากลูกโหม่งได้รับการปรับปรุงเป็นหนึ่งในสี่ของความพยายามล่าตะข่าย และเขาอธิบายว่าการดูวิดีโอออนไลน์ของโรนัลโดช่วยให้เขาพัฒนาขึ้น ผมจำได้ว่าดูเขาบน YouTube อยู่เสมอเพื่อดูการเคลื่อนที่ของเขาในกรอบเขตโทษ เขาเคลื่อนไหว สองถึงสาม ทีก่อนที่จะโจมตีในพื้นที่ที่เขาต้องการ ฮาแลนด์กล่าว มันเป็นการดวลกันในสถานการณ์แบบนั้นกับเซนเตอร์แบ็ก สิ่งสำคัญคือต้องกำหนดเวลาให้สมบูรณ์ และการโพสท่าจะต้องดี หากคุณไม่ได้รับลูกครอสที่ดีคุณก็จะไม่สามารถทำประตูด้วยหัวได้ คริสเตียโนเคลื่อนที่อย่างไร และเขาพัฒนาเกมของเขาอย่างไร คุณจำตอนที่เขาเล่นให้แมนเต็ดในปีแรกๆที่เรอัลมาดริดซึ่งเขากลายเป็นกองหน้ามากขึ้น มันเป็นเรื่องเหลือเชื่อสำหรับเขาที่เขาจัดการได้ แต่มันยังรวมถึงวิธีการทำประตูของเขาด้วย มันเป็นการเคลื่อนที่เล็กๆน้อยๆในกรอบเขตโทษ และการล่อหลอกกองหลัง รายงานข่าวจากฟุตบอลอินไซเดอร์เปิดเผยว่าสิงห์บลูเชลซีเป็นอีกหนึ่งสโมสรที่ให้ความสนใจอีแวนเฟอร์กูสัน หัวหอกอนาคตไกลของไบรตัน หัวหอกวัย สิบเก้า ปีทำแล้ว สิบห้า ประตูกับ สี่ แอสซิสต์จากโอกาสลงสนาม สี่สิบสาม นัดให้ทีมนกนางนวลในทุกรายการ โดยสถิติในพรีเมียร์ลีกของเขายิงไปแล้ว สิบเอ็ด ประตู สอง แอสซิสต์จากการเล่น สามสิบเอ็ด นัด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเคยมีข่าวพยายามคว้าตัวเฟอร์กูสันเมื่อตอนซัมเมอร์ แต่สุดท้ายการเจรจาล่มจนสโมสรต้องเบนเข็มหันไปคว้าราสมุส ฮอยลุนเข้ามาแทน ซีซั่นนี้เฟอร์กูสันทำไปแล้ว ห้า ประตูจาก สิบเอ็ด นัด และเพิ่งต่อสัญญาใหม่กับไบรตันออกไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเก้า อย่างไรก็ตามเชื่อว่าเขาน่าจะต้องย้ายทีมก่อนถึงเวลานั้น เนื่องจากมีความสนใจเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ โดยรายงานล่าสุดอ้างว่ายูไนเต็ดยังคงสนใจหัวหอกผู้นี้อยู่ ไปจนถึงท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่จับตาดูพัฒนาการของนักเตะอย่างใกล้ชิด ขณะที่ฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานว่าเชลซีก็ชื่นชอบในความสามารถของเฟอร์กูสันและพร้อมกระโดดแจมไล่ล่าตัวกับทีมอื่น พอลสแตนลีย์ผู้อำนวยการฝ่ายความสามารถและการซื้อขายและคลายแม็กคอเล่หัวหน้าฝ่ายวิเคราะห์ของทีมสิงห์ต่างก็เคยทำงานให้ไบรตันมาก่อนดังนั้นนี่จึงเป็นจุดได้เปรียบของทีมสิงห์บลูในการเจรจาเพื่อคว้านักเตะมาร่วมทีม ดาบิดเดคาปฏิเสธค่าเหนื่อย ห้าแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ในการรียูเนียนกับคริสเตียโนโรนัลโดเพื่อย้ายไปอัลนาเซอร์ตามรายงานของเดอะซันแท็บลอยด์ชื่อดัง นายด่านวัย สามสิบสาม ปีไร้สังกัดหลังหมดสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา อัลนาเซอร์ต้องการเซ็นสัญญากับเดคาเป็นแข้งบิ๊กเนมรายล่าสุดและยังคงหวังว่าจะสามารถโน้มน้าวเขาได้ อย่างไรก็ดีล่าสุดแหล่งข่าวใกล้ชิดกับนักเตะยืนยันว่าเอดูเน่ภรรยาของมือกาวชาวสเปนไม่อยากย้ายไปใช้ชีวิตในตะวันออกกลาง แมนยูไนเต็ดตกเป็นข่าวว่าอาจจะยื่นข้อเสนอระยะสั้นให้กับเดคาในขณะเดียวกันบาเลนเซียก็ให้ความสนใจในตัวนายทวารรายนี้เช่นกัน แต่ด้วยปัญหาทางการเงินกลายเป็นอุปสรรคของพวกเขา นอกจากนี้ยังมีอินเตอร์ไมอามี่ที่ติดตามสถานการณ์ของเดคาเช่นกันซึ่งที่นั่นมีเพื่อนร่วมชาติอย่างจอร์ดี้อันบาและซิเคิลบุสเกตอยู่ด้วย สำหรับแมนเต็ดอาจขาดอันเดโอนาน่าที่เตรียมลงช่วยทีมชาติแคเมรูนในการแข่งขันแอฟริกาคัพออฟเนชั่นระหว่างวันที่ สิบสาม มกราคมถึง สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ปีศาจแดงเซ็นสัญญาเอาตายบายินเดียมาเป็นมือสองและยังมีทอมฮีตันเป็นอีกตัวเลือกแต่เดคาก็อาจถูกดึงกลับมาในระยะสั้น เดคาถูกพบเห็นอยู่ในเมืองแมนเชสเตอร์ระยะหลังและเมื่อไม่นานมานี้เขาได้ออกไปเที่ยวกับเซโคเรกิลอนรวมถึงเปิดตัวเสื้อแข่งตัวใหม่ของสโมสร อีสปอร์ต ของเขากับบรูโน่ แฟร์นันเดสอีกด้วย แกรี่ แม็กอลิสเตอร์เปิดเผยว่าเขาเคยโดนเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันหมางเมินเป็นเวลา สิบสี่ ปีจากเหตุการณ์ที่ไปแซะเฟอร์กี้แล้วกุนซือชาวสกอตติชดันได้ยิน แม็กอลิสเตอร์เคยค้าแข่งกับลีดยูไนเต็ดเป็นเวลา หก ฤดูกาลและช่วยยุงทองคว้าแชมป์ดิวิชั่นหนึ่งในซีซั่น หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งถึงหนึ่งเก้าเก้าสอง ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นพรีเมียร์ลีกในปีถัดมา เหตุการณ์ในตอนนั้นคือลีดยูไนเต็ดคว้าชัยชนะเหนือเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด สามต่อสอง โดยทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีคิวแข่งขันกับลิเวอร์พูลในนัดรองสุดท้ายของฤดูกาลและหากหงแดงคว้าชัยชนะก็จะส่งให้ลีดยูไนเต็ดกลายเป็นแชมป์ทันที ลิเวอร์พูลทำสำเร็จโดยเอาชนะแมนเต็ด สองต่อศูนย์ ทำให้ลีดผงาดคว้าแชมป์ซึ่งแม็กอลิสเตอร์ไปที่บ้านของลีแชปแมนร่วมกับเอริกคันโตนาเดวิดแบตตี้รวมทั้งทีมงานถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์เพื่อชมการแข่งขัน ในขณะที่กำลังฉลองกับผลการแข่งขันแม็กอลิสเตอร์ยังคงต่อสายเข้ากับสตูดิโอของสถานีโทรทัศน์ซึ่งมีคำพูดหนึ่งของเขาที่ทำให้เฟอร์กูสันไม่พอใจ พวกเราไปที่บ้านของแชปแมนหลังเกมที่เราชนะเชฟฟิลด์เพื่อดูการแข่งขันของแมนเต็ดกับลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ เพราะว่าผมให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์ผมยังจูนอยู่กับผู้กำกับที่แอนฟิลด์ดังนั้นผมจึงได้ยินเสียงของพวกเขารวมทั้งคอมเมนต์ต่างๆได้ยินการพูดกับพิธีกรและตากล้องด้วย ผมได้ยินทุกอย่างที่เกิดขึ้นในสตูดิโอลิเวอร์พูลชนะ สองต่อศูนย์ และลีดก็คว้าแชมป์ลีก หลังจบเกมเราก็ดูภาพต่างๆที่เข้ามาและมีการสัมภาษณ์หลังเกม ผมได้ยินเสียงผู้กำกับพูดว่าไปที่อุโมงค์เร็ว ได้ตัวเฟอร์กี้มาแล้ว ไม่กี่วินาทีหลังจากนั้นเขาก็โผล่ขึ้นจอทีวีและเฟอร์กี้ก็ให้สัมภาษณ์ หน้าของเขานี่แดงก่ำ คอมเมนต์แรกของเขาก็อย่างที่คุณคาดหวังได้ ผมอยากพูดให้ชัดเจนนะ ลีดไม่ได้คว้าแชมป์ลีก เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่สูญเสียแชมป์ไป ผมขอพูดให้ชัด จมูกของเขานี่แดงก่ำ เขาบอกว่าอย่าเข้าใจผิด ลีดไม่ได้คว้าแชมป์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปล่อยแชมป์หลุดมือ เราโยนถ้วยลีกทิ้งไปเอง หลังฟังเสร็จผมที่กำลังลิงโลดในห้องนั่งเล่นที่บ้านของลีแชปแมนก็พูดไปว่าหน้าแดงใหญ่ แพ้ทีไรสง่างามแบบนี้ทุกที จากนั้นเดนิสลอพูดกลับเข้ามาในหูฟังของผมบอกว่าแกรี่เฟอร์กี้ได้ยินนายนะ หลังจากนั้นอเล็กเฟอร์กูสันเดินผ่านผมที่สนามบินในลิทัวเนีย และที่โรงแรมในอัลเบเนีย เป็นเวลา ยี่สิบ ปี โดยไม่เคยมองมาในทิศทางของผมเลย อย่างไรก็ตามความบาดหมางของทั้งคู่จบลงไปแล้ว หลังจากที่เฟอร์กูสันเป็นคนติดต่อไปหาแม็กอลิสเตอร์ หลังจากที่เดนิสภรรยาของอดีตนักเตะลิเวอร์พูลเสียชีวิตเมื่อปี สองพันหก นี่คือมาตรวัดความเป็นสุภาพบุรุษในตอนที่คุณแข่งขันกับเขา คุณคือศัตรูของเขา แต่ตอนที่ผมต้องผ่านประสบการณ์อันโศกเศร้ากับโรคมะเร็ง ใครคือคนแรกที่โทรศัพท์หาผม อเล็กเฟอร์กูสันไงล่ะ เขาเป็นคนแรกที่โทรศัพท์มาหาผม เขาเชิญผมไปที่สนามซ้อมแคนนิงตัน เขาบอกว่านายจะเข้ามาซ้อมวันไหนก็ได้นะ นายจะมาดูเกมที่โอลด์แทฟฟอร์ดเกมไหนก็ได้ จดหมายแสดงความเสียใจฉบับแรกที่ผมได้รับมาจากภรรยาของเขา คุณได้เห็นคนคนนี้ เวลาที่คุณแข่งขันกับเขา เขาพร้อมที่ทำทุกอย่างเพื่อเอาชนะคุณ แต่อเล็กซ์เฟอร์กูสันก็เป็นคนที่มีด้านที่อ่อนโยน และนั่นคือบางอย่างที่ผมได้เรียนรู้มาเรื่อยๆ เป็นเวลาตั้ง ยี่สิบ ปี ที่ผมไม่มีตัวตนสำหรับเขา หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ